ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีแดงผ้าตัดชุดลายแพรวาสีแดงคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะแก้วไพฑูรย์นะคะอยู่เขตจอมทองนะคะกรุงเทพมหานครขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะวันนี้นะคะคุณพี่บอกว่ารับนะคะผ้าตัดชุดนะคะลายแพรวานะคะสีแดงนะคะคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงพอดีสวยเป็นสีแดงพอดีสวยเขาเรียกสีแดงเลือดหมูนะคะคุณลูกค้าเอ้ยสีแดงเลือดนกสิเนาะสีแดงเลือดนกคุณลูกค้าขาสีแดงเลือดนกค่ะคุณลูกค้าขาพอดีสวยสวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาราคาหนึ่งเซต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากสุดพรีเมียมทางร้านมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะพิเศษเลยนะคะคุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะนี่ค่ะงานผ้าไทยผ้าทองงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะนี่แหละเป็นลายแพรวาลายเดียวกับที่นุ่มสวมใส่อยู่วันนี้นะคะคุณลูกค้าขาผืนที่นุ่มใส่อยู่นะคะเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะคะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ใส่ได้ตั้งแต่เอวยี่สิบแปดจนถึงเอวสามสิบแปดนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้นะคะผืนนี้นะคะความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วสำหรับนุ่มนะคะก็จะอยู่เหนือตาตุ่มนะคะคุณลูกค้าขานุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะนุ่มใส่ออกมาก็จะอยู่เหนือตาตุ่มประมาณหนึ่งนิ้วนะคะคุณลูกค้าขาเดินง่ายเดินสบายเดินง่ายใส่สบายค่ะถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นุ่มจะใส่ความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วแต่ถ้าเป็นผ้าถุงสำเร็จแต่ถ้าเป็นผ้าถุงสำเร็จหรือว่าเป็นกระโปรงหางปลาที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะคุณลูกค้าขานุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะใส่คนละรูปแบบนะคะคุณลูกค้าขาความยาวจึงมีความแตกต่างกันนะคะคุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะเคยใส่นะคะผ้าถุงนะคะความยาวที่เท่าไหร่นะคะถ้าคุณลูกค้าสั่งตัดใหม่นะคะคุณลูกค้าขาช่วงนี้นะคะก็รอคิวตัดนะคะประมาณสามสัปดาห์เนาะรวมไปถึงนะคะงานสั่งตัดคุณลูกค้าขาผืนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทค่ะมีโอนมาจำด้วยนะคะมีโอนจองมาจำจองคิวไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะมีคุณลูกค้านะคะโทรเข้ามาแบบรอได้นะคะคุณลูกค้าขารอได้เยอะมากเลยตอนนี้กำลังจัดคิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าคะแล้วก็เดี๋ยวช่างจะเริ่มทำงานนะคะช่วงหลังสงกรานต์คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวรวดเร็วทันใจช่างบอกแล้วบอกว่าโอ้ถ้าได้เริ่มทำงานนี้แป๊บเดียวคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าปกตินะช่างจะส่งงานให้เราสัปดาห์ละสองวันนะคะคุณลูกค้าค่ะได้อาทิตย์หนึ่งก็เกือบสิบ ยี่สิบชิ้นเลยนะคะรวมอ่าอย่างเช่นเสื้อหนึ่งตัวนุ่มก็นับเป็นหนึ่งชิ้นเนาะผ้าถุงหนึ่งผืนนุ่มก็นับเป็นหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะสัปดาห์หนึ่งอ่ะคุณช่างอ่ะทำมาให้เราอ่ะประมาณแบบยี่สิบชิ้นก็ทำได้นะคะคุณลูกค้าเนาะยังไงรอนิดนึงนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะวันนี้นะคะเสื้อที่นุ่มสวมใส่เป็นทรงคอจีนวีเป็นทรงคอจีนวีนะคะเลือกใช้นะคะนี่เลยค่ะผ้าไหมนะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสองสามตะกอเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทหรือว่าคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดนะคะสั่งตัดเสื้อแบบนี้เนาะราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำตามที่นุ่มแจ้งไปเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่รอเนาะขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าเนาะรวมไปถึงนะคะวันนี้นะคะคุณพี่บอกว่าอยากไปตัดชุดนะคะเลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสีแดงคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงเดี๋ยวนุ่มเปิดให้ดูนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีแดงสวยพรีเมียมสุดๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะอันนี้เรียกว่าลายแพรวาลายแพรวาค่ะคุณลูกค้าขาสีแดงแต่ถ้าบอกว่ารับนะคะลายแพรวาลายใหม่จะเป็นลายนี้นะคุณลูกค้าขาลายแพรวาลายใหม่จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะตัวนี้จะเป็นแบบหนึ่ง สอง สามจะแบบว่าใหญ่กว่านะคะขนาดขนาดตรงตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ย ตรงช่องไฟตรงนี้จะมีความใหญ่กว่านะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยเรียกว่าลายแพรวาลายใหม่จะมีสีเดียวจะเป็นสีแดงนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าบอกว่าผ้าตัดชุดลายแพรวาทางร้านก็จะจัดส่งรุ่นนี้ไปให้นะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่านี่แหละอันนี้เราขายกันแต่ตั้งแต่ทีแรกเลยคุณลูกค้าขาผ้าสวยๆแบบนี้แหละรวมไปถึงนะคะลายเดียวกับที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้เลยคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะเป็นลายใหม่ลายแพรวาลายใหม่คุณลูกค้าแจ้งด้วยนะคะบอกว่ารับนะคะสีแดงลายแพรวาลายใหม่แบบนี้นะคะคุณลูกค้านะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าคะนำส่งไปส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าจะไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงหรือว่าตัดกางเกงได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะสวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะคะผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงค่ะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงคุณพี่บอกว่ารับเป็นอ่าเป็นผ้านะคะเป็นผ้านำไปตัดเสื้อด้วยเหมือนที่นุ่มใส่อยู่เป็นผ้านุ่นเดียวกัน จะเป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยใช้งานได้จริงด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะอ่าวางไว้ให้ใกล้ๆเลยนะคะนี่คุณพี่สั่งซื้อนะคะคุณพี่บอกว่ารับสีแดงนะคะนี่เดี๋ยวนุ่มให้ดู สวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะเป็นเข้าเซตกันเลยเป็นเข้าเซตกันเลยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะ โอเคนี่ค่ะ อ่าจะเป็นสีแดงแบบนี้จะเป็นสีแดงเข้มๆจะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะคุณลูกค้าขาสวย match กันมากสวย match กันมากคุณลูกค้าขาเพราะว่าเป็นผ้าตัดชุดเป็นผ้าตัดชุดที่สวยอลังการมากๆคุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมสุดๆสวมใส่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานโอ้งานบุญงานใหญ่เนาะคุณลูกค้าขางานบวชงานแต่งคุณลูกค้าขาหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าสามารถนำไปสวมใส่ได้เลยนะคะเซตนี้สวยมากๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทของฝันของฝากต้อนรับเทศกาลเอเทศกาลสงกรานต์นะจัดหนักจัดเต็มมากๆคุณลูกค้าขาช่วงนี้ก็ผ้าพันคอขาวม้าถุงผ้านะคะเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มจัดให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะช่วงนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยช่วงนี้ของฝัน ของฝากคือแบบพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่าโอ๊ยดูอยู่นานแล้วแต่ยังไม่ได้เคยสั่งซื้อสักทีคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะหรือว่าจะสั่งซื้อนะคะเป็นผ้าถุงนะคะแบบที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะผืนนี้สีเทาเข้มผืนนี้สีเทาเข้มแล้วก็มีอีกสองผืนคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยมีสีดำแล้วก็สีเขียวด้วยมีสีดำแล้วก็สีเขียวด้วยคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะนุ่มใส่เอวสามสิบนุ่มใส่เอวสามสิบนะคะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยจ้านี่เลยค่ะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่ารับคู่กับสบายได้ไหมเนาะเออเป็นเข้าเซตก็ได้นะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวเป็นเข้าเซตคู่กับสบายก็มีนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มให้ดูนะ รับเป็นเซตคู่กับสบายด้วยค่ะได้เลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะได้เลยค่ะอ่าอย่างนุ่มใส่เสื้อสีเทาใช่ไหมเดี๋ยวนุ่มก็จะใส่เป็นสบายสีเทา วันนี้นุ่มใส่เป็นผ้าถุงเนาะผ้าถุงสีเทานะคะนี่เลยค่ะผ้าถุงสีเทาลายแพรวาคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสบายลายแพรวาสบายลายแพรวาคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะราคาผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทเราจะใส่เป็นผ้าพันคอแบบนี้ก็ได้หรือว่านี่ค่ะคุณลูกค้าขาใส่เป็นสบายสำเร็จรูปคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกนี่คุณลูกค้าบอกเลยนะบอกว่าเป็นสบายสำเร็จรูปที่ใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะชุดนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทได้ผ้าถุงพร้อมสบายได้ผ้าถุงพร้อมสบาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเซตนี้สีเทาเข้มเซตนี้สีเทาเข้มนะคะสีดำก็มีนะสีดำก็สวยคุณลูกค้าขาสีดำก็มีค่ะนี่ค่ะสีดำก็มีสบายด้วยเข้าเซตกันเลยแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้บริการจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงช่อง TikTok แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ